สิ่งแรกที่จะต้องจำแล้วก็ต้องเข้าใจก่อนเรียนลายมือก็คือ การจำเนินทั้ง 10 เนินบนฝ่ามือให้ได้ก่อนนั่นเองค่ะ ก็คือ EP ที่ 11 ที่ผ่านมานะคะ ส่วน EP นี้นะคะจะเป็นนิสัยนะคะจากดวงดาวนะคะมีอะไรบ้างนะคะ เนินที่1นะคะ หมายเลข1คือพระอาทิตย์นะคะ หมายถึงชื่อเสียงโด่งดังนะคะ มีความสำคัญนะคะ ตรงนี้ก็คือเกียรติยศนั่นเองนะคะ นิ้วนางต่อไปนะคะ หมายเลข2นะคะ เนินจันทร์ก็คือมีเสน่ห์อ่อนหวานเปรียบเสมือนผู้หญิงนะคะ ต่อไปนะคะ เนินที่ 3 อังคารจะมี 3 อังคาร อังคารต่ำอังคารกลาง อังคารสูงนะคะ อังคารต่ำนี่ก็หมายถึงว่ามีปัญหาเกี่ยวกับพวกเรื่องเพศระบบสืบพันธุ์นะคะนะผู้หญิงก็มีเกี่ยวกับมดลูกรังไข่ ถ้าผู้ชายก็เกี่ยวกับพวกอัณฑะนะคะ ส่วนที่รับลำบากถ้าเส้นวาสนาใดๆไม่ผ่านก็แปลว่าต้องลำบากนะคะ เหนื่อยยากนะคะ ส่วนอังคารสูงก็คือใจกล้าบ้าบิ่นอารมณ์นั่นเองค่ะนะ เปรียบเสมือนทหารตำรวจนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ครูโซริกันด้วยนะคะ ต่อกันคลิปหน้าค่ะ